มองแวบแรกคุณคิดว่าเจ้าแมลงตัวสีส้มตัวนี้เป็นแมลงอะไร แต่เมื่อเราสืบค้นลงลึกเข้าไปพบว่ามันเป็นแตนเบียนชนิดหนึ่งครับ ผมไม่มั่นใจในสกุลของเจ้าแตนตัวนี้ แต่ทว่าลีลาหนวดที่มันกระพือขึ้นลงนั้น ดูช่างน่าสนใจเข้ากับบีทแนวลาตินอเมริกาเหลือเกิน ตรงเกือบปลายยอดหนวดเป็นแถบสีขาว บริเวณส่วนโคนก็เป็นสีขาว ตรงหัวสีดำ แต่ทว่าตรงก้นของมันนั้นมีเหล็กแหลมเปียบ ราวกับปลายเข็มเลยทีเดียว คุณต้องระมัดระวังกันให้ดี ระวังก้นของมันจะทิ่มจึ๊กเข้าไปในเนื้อตัวของเรา แต่เอาเข้าจริงแล้วเนื้อตัวของมนุษย์ไม่ใช่เป้าหมายหลักของมัน แต่กลับเป็นพวกหนอนต่างหากที่มันจะวางไข่เป็นปรสิตในนั้น